ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับน้องโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนเคมังกรสกาสมพูแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่กบการแจกโค้ดนะครับน้องๆก็คือวันนี้มีแจกโค้ด skin ปืนถาวรด้วยนะครับเนาะก็คือพี่ไปได้โค้ด skin ปืนถาวรมาหนึ่ง skin นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาแล้วต้องคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ตัวเองชื่อเฟซตัวเองหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่คอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆก็ พี่จะมาแจกบัตร Garena อีกหนึ่งใบแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร Garena จากพี่นะครับเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับน้องๆแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับให้คนเข้ามาดูนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้โค้ดจากพี่หรือว่าอยากได้บัตร Garena จากพี่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับโค้ดนะครับพี่จะทำเป็นตัวที่ใส่ไว้ในคลิปนั่นเองนะครับเนาะก็คือต้องตาดีนิดนึงนะครับน้องๆเพราะว่าโค้ดนะครับจะเป็นตัวที่ใส่ในคลิปนั่นเองนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ด skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ถาวรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีนะครับวันนี้พี่เอามาแจกแล้วนะครับเนาะก็เป็นโค้ดแบบว่าปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองถาวรนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด สีม่วงนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสาย เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับน้องๆส่วนโค้ดนะครับพี่จะทำเป็นตัวที่ใส่ไว้ในคลิปนะครับน้องๆก็ดูกันให้ดีนะครับเนาะในคลิปนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเวลาพี่อัพคลิปลงไปมันจะได้แจ้งเตือนนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่กดกระดิ่งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนแล้วก็มาบอกพี่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับว่าไม่ทันเพื่อนๆนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วเราอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันจะได้แจ้งเตือนนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากพี่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปเอาของหรือว่าโค้ดนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมช่วงนี้นะครับสายฟรีเยอะมากนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับก็เป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับจนถึงวันที่ หก เดือนหน้านั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับคุ้มแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ใครที่เป็นสายเติมนะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของจากกิจกรรมตัวนี้แล้วก็ถ้ามีเพชรเยอะก็รอซื้อเอานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้ไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สายเติมก็ได้มาเล่นด้วยนะครับน้องๆแล้วก็สายฟรีก็ได้เล่นด้วยนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับก็แบบว่า แจกทางด้านของคูปองนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็แอร์บอร์ดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือมีบัตรเพชรบัตรปืนแล้วก็บัตรโกรอยอนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็แจกเป็นขันนะครับน้องๆไปตั้งในห้องโถได้นะครับเนาะแล้วก็ในนั้นนะครับมีเพชรหนึ่งร้อยเพชรด้วยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือวันที่เล่นกิจกรรมได้นะครับน้องๆก็คือวันที่เข้าเล่นกิจกรรมได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นวัน FreeFire World Series นั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะแจกชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับเนาะเราต้องลงไปเก็บโทเค็นนะครับมาแลกชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดผู้หญิงนะครับวันนี้มีคำตอบแล้วนะครับน้องๆก็คือสำหรับชุดผู้หญิงนะครับแจกจริงนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟเรานะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือยังมีแจกบัตรเพชรแล้วก็ท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็ชวนเพื่อนกลับมานะครับน้องๆจะลุ้นเพชรนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับน้องๆแล้วก็มีท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับที่เขาจะมาแจกฟรีนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้บัตรสร้างห้องนะครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็คือเกมสัตว์เลี้ยงนะครับคล้ายๆ Among Us นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเพียงแต่น้องๆนะครับลงไปฆ่าคนนะครับเนาะให้ครบห้าสิบคนนั่นเองนะครับน้องๆก็รับไปเลยนะครับเนาะก็มีคูปองนะครับเนาะก็คูปองบัตรปืนนะครับสองใบนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนไม่ใช่ skin ปืนนะครับน้องๆก็คือ skin ระเบิดหนึ่งลูกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็บัตรสร้างห้องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆสามใบนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเพียงแต่น้องๆลงไปฆ่าคนนะครับให้ครบห้าสิบคนนะครับก็รับทั้งหมดไปเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็ง่ายมากนะครับเรื่องฆ่าคนนะครับน้องๆก็คือจะฆ่าในโหมดอะไรก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็สามารถลงไปเล่นกันได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกนะครับพี่จะมาสอนเล่นละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องกิจกรรมตัวนี้นะครับทีแรกก็ว่าพี่นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่จะทำคลิปสอนแยกนะครับแต่มาคลิปนี้แล้วนะครับคิดดีแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่จะสอนในคลิปนี้เลยนะครับเนาะใครที่เข้ามาก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับน้องๆก็คือได้สองเด้งเลยนะครับได้กิจกรรมตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้โค้ดด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือมันจะให้ตอบคำถามนะครับเนาะส่วนตอบคำถามนะครับคลิกเข้าตรงไหนนะครับน้องๆก็คือคลิกเข้ามาวิดีโอได้เลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับวิดีโอนะครับดูไม่ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเขาปิดวิดีโอไปแล้วนะครับเนาะแต่พี่มีคำตอบนะครับเพราะว่าพี่ดูมาแล้วนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับมันถามนะครับน้องๆก็คือมีตัวละครหนึ่งตัวใส่ชุดที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Free Fire นะครับคือชุดอะไรนะครับน้องๆก็คือง่ายมากนั่นเองนะครับเนาะก็คือชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Free Fire นะครับน้องๆก็ไปทางด้านของก๊อตจินั่นเองนะครับเนาะก็คลิกไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็คำถามที่สองนะครับกระทะที่มีสัญลักษณ์ Free Fire ไม่ใช่ Free Fire นะครับน้องๆก็คือ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับน้องๆก็คือเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นสีม่วงนะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับน้องๆก็คือใครที่รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ สอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นั่นเองนะครับสำหรับคำตอบก็คลิกสีม่วงไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็คือภาพที่เข้าเกมนะครับน้องๆก็เป็นต้นไม้สีแดงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คลิกได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นต้นไม้สีแดงนั่นเองนะครับน้องๆเออก็แบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ง่ายมากนะครับเราก็คลิกยืนยันไปเลยนะครับเมื่อเราคลิกยืนยันมาแล้วนะครับน้องๆเราก็จะได้ของขวัญแบบนี้นะครับเนาะก็คือได้คูปองเพชรหนึ่งใบนะครับเนาะเราก็ได้ตามาอีกหนึ่งตานั่นเองนะครับน้องๆก็สะสมได้อีกหนึ่งตานั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆนะครับตอบตามที่พี่ตอบทุกอย่างเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆก็คือเราได้ตาตัวนี้มาแล้วนะครับแล้วก็คลิกใส่มันเลยนะครับน้องๆเราจะได้เพิ่มมาอีกตาหนึ่งนั่นเองนะครับน้องๆนี่นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมลับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อลับๆตรงนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับได้สองตาในทีเดียวเลยนะครับน้องๆเออก็สะสมกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกนะครับน้องๆก็คือยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้แหละแต่พี่ยังมีที่ต่ออีกที่หนึ่งนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของการแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองนั่นเองนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเพียงแต่เราคลิกแชร์ไปได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับคลิกแชร์แบบนี้นะครับเราก็จะได้เลยนะครับน้องๆมาแบบนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถคลิกแชร์ได้ทุกอันเลยนะครับน้องๆนี่นะครับเดี๋ยวพี่จะแชร์ไปให้หมดเลยนะครับเนาะแชร์ไปหน้าเฟซพี่นะครับน้องๆแล้วก็พี่ก็จะรับทั้งหมดเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับเนาะคลิกแชร์ไปเราก็ได้แล้วนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับคลิกแชร์เราก็ได้คลิกแชร์เราก็ได้เลยนะครับเนาะก็แบบว่ากิจกรรมตัวนี้เราก็ได้ตราด้วยนะครับน้องๆเมื่อเราออกมานะครับเราจะได้ตรามาด้วยนะครับเนาะเมื่อเราคลิกแชร์ครบแล้วนะครับน้องๆก็คือเวลาเราออกจากนี้มานะครับนี่นะครับได้ถึงสองตากันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็ถือว่าเราเกือบทำสำเร็จแล้วนะครับเนาะอีกไม่กี่ตานะครับน้องๆเราก็น่าจะสะสมได้ทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจกิจกรรมแบบนี้นะครับก็บอกพี่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกสอนให้นั่นเองนะครับน้องๆว่ากิจกรรมหรือว่าคำตอบทั้งหมดนี้นะครับน้องๆมีอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมนะครับก็ยังมีกิจกรรมตัวนี้นะครับที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดเก่านะครับที่เอากลับมาขายใหม่นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เข้ามาทางด้านของ อี โว นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มนะครับก็สามารถมาสุ่มได้นะครับครั้งหนึ่งอยู่ที่หกสิบเพชรนะครับเนาะแล้วก็สิบครั้งบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่หกร้อยเพชรนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีกันถึงสามชุดเลยนะครับหรือว่าสามสีกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็มีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือ ยังมี skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับพี่เชื่อว่า skin ปืนตัวนี้นะครับขายไม่ออกแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าปกตินะครับก็ลั่นช้าอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ไม่เพิ่มอัตราเข้ามาให้นะครับน้องๆก็คือไม่ได้ขายแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าปืนตัวนี้นะครับไม่มีคนใช้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่นิ่งแล้วก็ไม่สมดุลเลยนะครับกับปืนตัวนี้นะครับน้องๆพี่ก็เลยจะไม่สุ่มดีกว่านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบก็สามารถมาสุ่มได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนที่พี่จะแจกบัตร Garena ไม่ใช่บัตร Garena นะครับน้องๆก็คือวันนี้ที่พี่จะมาแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็คือก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ก่อนละกันนะครับน้องๆแล้วก็โค้ดนะครับพี่จะทำเป็นตัวที่ใส่ไว้ในคลิปนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสำหรับโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ปืน เอ็ก แปด ถาวรนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นปืน เอ็ก แปด นะครับน้องๆก็แบบว่า เอ็ก แปด ลั่นสองนั่นเองนะครับน้องๆก็ถาวรกันเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้เลยละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับพี่ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะเป็นตัวใสๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ได้ก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงขึ้นมาวิดีโอเลยนะครับสำหรับคลิปหน้านั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ใครที่ใส่ได้นะครับก็จะได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็เป็น เอ็ก เอ็ม แปด นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ให้พี่แจกอะไรหรือว่าอยากให้พี่แจกอะไรนะครับก็บอกได้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับเรื่องกิจกรรมแบบนี้นะครับพี่จะหามาให้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่จะไปซื้อมาให้นะครับสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าไม่ได้โค้ดนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้โค้ดนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับเดี๋ยวพี่จะมาปักหมุดบัตร Garena นะครับสองร้อยบาทละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้บัตร Garena หรือว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย